เฮ้ยไอ้กอซิล่า <coughs> เสียงเท้า มีอยู่ข้างล่างบ้านเราครับ เอา วิญญาณปะเนี่ย วิญญาณว่าอุ้ย มาเทสเกาะรีเบิร์ตกัน โอ้โหเครื่องบินดูไม่ได้เลยอะ <laughs> ทำไมมันชัดแต่ตัวเราวะ ตัวเราจริงๆมันก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะ ลงตรงไหนครับ ลงตรงนี้ไหม เรียกตีนกันดีกว่า เพื่อนน่าจะลงตรงกลางปะมันลงตรงกลางกันไหมอะ เอ้า ตายแล้วเหรอเพื่อน มีเพื่อนตายไวจัง เมื่อกี้ผมเห็นคนปะ อุ้ยไม่ล้มว่ะ เพื่อนเก็บไปละ ขอฟินิชหน่อย <laughs> ตายกูตายแน่ๆอย่านะเว้ย <laughs> โอ้ยยัง ติดเท่ไปหน่อยครับเมื่อกี้ ไปแล้ว ฟาร์มดีกว่า โอ้เก็บอะไรไม่ทันเพื่อนเลย ปืนอะไร เอามาก่อน ภาพก็ตามที่ตาคุณผู้ชมเห็นเลยนะ ตาคุณผู้ชมเห็นยังไงผมเห็นอย่างนั้นแหละ กระตุกยังไงผมก็กระตุกอย่างนั้นเหมือนกัน แต่เรื่องจัดการความร้อนเนี่ยผมว่ามันหายไปเยอะแล้วนะ ไม่ร้อนเท่าไหร่วะ แต่หัวเนี่ย ร้อนแทนแล้ว เฮ้ยไอ้กอซิล่ามันมีคนตรงนั้นน่ะ ไม่ให้เล่น มันมีคนอยู่ข้างล่างนี้เว้ยได้ยินเสียงล้ม เอ๊ะเสียงใครล้มวะ ไม่อยู่เหรออุ้ยปืนนี้ไม่มั่นใจเลยว่ะมันมี30นัดเอง ยิงดีนะเว้ยแต่ว่ากระสุนน้อยไปหน่อย ฮัลโหลครับ ไม่มีครับไปแล้วครับ <laughs> นายทำไร วงมาแล้ว มีโหลดเอาลงครับ ขอปืนดีๆหน่อยเพื่อน ปืนนี้ได้ปะกี่นัดเนี่ย เสียงเท้า <laughs> เสียงเท้า <laughs> เราได้ยินเสียงเท้านะเว้ย วิ่งข้างบนนี่แหละดีสุดแล้ว เฮ้ยมีปะ ไอ้นี่บอทปะเนี่ย เดี๋ยว RPG มาจ่อหน้าเรานะเพื่อน ไปแล้วครับ เข้าบ้านก่อนมันเป็นเทคนิคส่วนตัวผมนะ ถ้ามันไปอยู่โล่งยังวะ เก็บได้ปะเนี่ย นั่นไงเพื่อนล้มละ กลับไปหาเพื่อนก่อน มาเล่นฝั่งข้างในไว้ดีกว่ามั้ง ชิบหายแล้ว บังอาจบุก <laughs> อย่ามาบุกเรานะ เราก็อยู่ติ่มๆของเรานี่นะ ทำไมตรงนั้นมัน นายส่องอะไรอะ <laughs> มีอยู่ข้างล่างบ้านเราครับ เพื่อนล้มปะตรงนั้น ชุบได้ปะเนี่ย เอาวิญญาณปะเนี่ย วิญญาณว่าอุ้ย เคบอทนี่เองตกใจหมด เฮ้ย กูตายแน่ เรียบร้อย โอ้ยกอดซิลล่าแขนฝังหุ่นนี่หว่าไอ้นี่ โอ้กระตุก สวัสดีครับ พี่ทำไร พี่ทำไร ฮึบฮึบมีปืนอะไรปะ เอานี้ดีกว่า โอ้โหไม่โดนเลย ไม่มีกระสุนเลยเหรอ มันจะเล่นยังไงล่ะคะเนี่ย พี่มายังไงเนี่ย <laughs> พี่มายังไง ตกใจหมดเลยเอาปืนนี้ดีกว่า เอาปืนนี้มันโหดอยู่ครับแรงมากซูมเร็วด้วย วงมาแล้วอะ เราติ่มอยู่ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวรอวงบีบวิ่งไปข้างบน เหลืออีกคนเดียวแล้วนี่ วิ่งหาเลยแหละถ้างั้นน่ะ เห็นแล้ว อีกคนเดียวครับ ไปไหนวะ วิ่งโล่งขนาดนี้เลยนะ <laughs> ขอบคุณครับ ชัยชนะเป็นของฉันนะเพื่อน ไปละ ขึ้นฮอมาแล้ว ฮอก็เป็นดินน้ำมันมาเลย